<laughs> อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ห้วยหาด อะไรวะ ห้วยหาดค่ะที่อ่างเก็บน้ำห้วยหาดนะคะอำเภอ
สองดาว
ส่องดาวตำบล
คืออะไรสุดยอดจริงเลย สวัสดีเพื่อนๆช่องสาระดี TV นะครับวันนี้ก็วันหยุดนะครับวันเสาร์มาพักผ่อนนะครับมา เขาเอิ้นมาตั้งแคมป์ก็ไม่ใช่เนาะมาอย่างมาปิกนิกนะครับมาปิกนิกที่
มาปิกนิก
ห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยหาดนะครับที่ ตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาวนะครับดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ นี่ติดกับ ภูผาเหล็กนะครับ
ข้างบนนู้นค่ะวัดถ้ำพวง
ข้างบนเราจะเห็นวัด ถ้ำพวงนะครับ เป็น
ดูบรรยากาศกัน
นะครับนี่ดูเพื่อนๆเดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศครับ
อ่ะเพื่อนๆถือก่อนเพื่อนๆ
ครับผม ขออนุญาตจับคลิปจับโทรศัพท์ไว้นะครับนี่นะครับ ภูเขานะครับห่างจากบ้านเราก็ประมาณสัก8 กิโลเมตรนะครับแต่ลัดขึ้นภูเขามานะครับทางก็ ลำบากนิดนึงนะครับ แต่บรรยากาศดีมากครับ
บาร์บีคิวใหม่แล้วทั้ง
อากาศตอนนี้ก็ หนาวนะครับอุณหภูมิประมาณสัก20 องศาแต่มีลมมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่จอยเบย์นะครับมา เป็นไงครับ
อากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้
ชอบไหมครับ มาดูอาหารเราก็มีผู้ร่วมทริป2ท่านนะครับก็คือ ครูมิวและครูออยนะครับกำลังปิ้งบาร์บีคิวอยู่นะครับผม
บีคิวไหมแล้วครับ
<laughs> บาร์บี
ทำมาเอง
นี่สุด
ดูพื้นที่ปิกนิกของเรามันจะมีพื้นที่ก็มีฝั่งนู้นด้วย
นี่ อันนี้คือพื้นที่นะครับฝั่งนู้นเราไม่มั่นใจว่ารถจะลงได้ไหมเราก็เลยมานั่งตรงนี้
เดินตรงนู้นเห็น
นี่สวยเลยนะครับ
นี่ทางนี้เป็นเขา
ทางนี้ก็ขึ้นเขาแล้วตรงนี้ก็เป็นขึ้นทางขึ้นเขาแล้วครับ
ทางเดินได้ตรงนู้นก็ได้
อันนี้ก็เป็นทาง เดินเล่นนะครับ
เดี๋ยวตอนกลับเราจะถ่ายทางให้ดู
<laughs> ครับตอนขับเดี๋ยวไปดูทางที่เรามานะครับ
เพราะทางก็ต้องมีระวังนะคะ ระวังเรื่องของ แอ่งอะไรนะคะ ทางน้ำลึกอยู่
มันเพิ่งผ่านหน้าฝนมาครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวจะไปถือหน่อย
นี่ค่ะบรรยากาศดีมาก ใช่ ใน
ครับพักผ่อนสบายๆครับเพื่อนๆครับ
อากาศดีมากใกล้จากบ้านเรากี่กิโลนะชา
8 กิโลครับ 7กิโลกว่าถ้ามาทาง
8 กิโลค่ะมาเที่ยวได้
ลัดเราผ่านเขาตรงนั้นมา
ค่ะ
นะครับ
ไปค่ะไปปิกนิกกันเลย
ไปครับ บาร์บีคิวไม่ดิ มาครับ
วันนี้เราก็ทำอันนี้มากินด้วยนะคะ เวลาเราออกแคมป์ก็คือเมนู
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวไม่ <laughs> โดนถ่าน ดูด้านนี้ดีกว่านี่นะคะ เป็นเห็ดเข็มทองสับปะรด หอมใหญ่ที่เราทำมาแบบงงๆ อุ๊ย มันจะสุก นี่ค่ะ ไม่รู้จะพอกินไหมนะคะ
นี่
นี่ค่ะ
<laughs> สุดยอด
ดูบรรยากาศค่ะ
ปล่อยพวกนี้เพลงแล้วดินเบียร์แล้วเขาต้องจัดให้ ขออย่างเดียวเด้อไม่อยากกินหมูดิบ
นี่นะคะมิวก็กำลัง ย่างนะคะ ไม่ให้บาร์บีคิวไหม้นะคะ
นิ้วเอา ธรรมชาติไหมเอา
นี่
คู่กันธรรมชาติไหม
เราก็เตรียมบาร์บีคิวมา
ได้ได้
แล้วก็ทำมาหลายอย่าง
มันหลุดอ่ะ
ว่าจะเป็นหอม <laughs> ก็มีซอสเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใบไม้เราต้องเลือกใบไม้ที่ไม่มีโทษต่อร่างกายนะครับเพื่อนๆโจโฉโจโฉ
ใบนี้ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
แต่ผมจะล้างน้ำก่อน
น้ำดื่มที่ไหนคะ
น้ำดื่มที่อร่อยมากนะครับสรัชนีน้ำดื่ม
<laughs> ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นหิน ข้างหลังก็เป็นหินนะคะ สวยดี ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์
กำลังย่างบาร์บีคิวนะครับโดย ครูมิวนะครับน้องมิว
ทำผู้กันโดย
ทำผู้กันทา ซอสบาร์บีคิวโดย ครูออย
เอาอะไรมาทำ
คนโสด
ใบอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
เท่มาก แข็งแรงไหมคะคุณมิ้ว พอได้ค่ะ พอได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ
วันนี้ได้กินไปแล้วหนึ่งไม้เป็นไงครับบาร์บีคิวเราอร่อยไหมครับเอาหนึ่ง
ไม่ได้หนึ่งไม้ค่ะหนึ่งชิ้นอร่อยมาก
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ
รสชาติเหมือนแบบซื้อมาจากภัตตาคารใบหยก
อ๋อ สงสัยเราจะได้อาชีพเสริมใหม่แล้วครับ
ทำบาร์บีคิวขาย
ปิ้งบาร์บีคิวขายที่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเหยื่อชาจะได้ชิมเหยื่อชา
เหยื่อชาคือ
ก็คือชา
อ๋อเหยื่อชา
ชาจะชิมอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายไม่จะถ่ายชาชิม
โอเค เอาถือกล้องเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตกับกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมบาร์บีคิวนะครับ สูตรฟ้าประทาน <laughs> ไม่รู้
อ๋อทานอีกแล้ว
<laughs>
อร่อย เผ็ด หม่าล่ายังไง
มาล่าแบบ
อร่อยปะ
อร่อยดีครับ
<laughs> อารมณ์ดี อะไรทำอะไรนะไม่กินพริกหยวก <laughs> ไม่กินพริกหยวก
ไม่จะกินอันนี้ก่อน
โอ๊ยหมดกันเลยค่ะภาพที่คุณสร้างมา โอเค อร่อยอร่อยอ่ะให้ออยให้ออยหน่อยให้ออยหน่อย
อร่อย ไป
นี่คือครูออยนะคะ ก็กำลังหาทิศหาทางดริปกาแฟอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเห็นคลิปดริปกาแฟบายครูออยนะ กินพริกอยู่ที่เช้าให้กิน ค่ะ อีกเยอะค่ะ หมดชัวร์เพราะเราเอามาน้อย <laughs> ย่างต่อไปนะคะ
พอแล้วพี่ หมด มาอ้อยชุดครับข้างหลังอ่างเก็บน้ำนี่ก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ เป็นป่า ก็เป็น ป่าที่ชาวบ้านมาหาเห็ดนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ เห็ดป่านะครับ ป่าก็ไม่รกมากนะครับ เป็นทางเดินของชาวบ้านหาของป่าอีกแล้วนะครับเห็ดป่า
หันไปก็เป็นแอ่งน้ำ
อย่าเพิ่งสังขารฉันจะย้ายไปอยู่บางพลัดออกจากเดิมที่อยู่บางพลัดบางจาก
ทำไมรีบ วิ่งไปไหนอ่ะ อ้าวเขามีคนนั้น